สี่สิบ ปีของ Picasso คือ สี่สิบ ปีแห่งการพัฒนา เพื่อให้การนอนของคนไทยดีกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เพราะเรารู้ดีว่าการนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่เราตั้งใจสร้างให้คุณมาตลอด สี่ ทศวรรษ
ปีนี้ Picasso เข้าสู่ปีที่ สี่สิบ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเรายังใช้วัสดุธรรมชาติ คือนุ่นเนี่ยมาทำหมอน แล้วก็ณตอนนั้น ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่า ประเทศไทยเนี่ยส่งวัสดุนุ่นเนี่ยออกต่างประเทศมากๆ เพื่อที่ไปทำหมอนนะ แต่ฝรั่งก็ไม่ทำที่นอนนะ เขาทำหมอน <laughs> เขาทำหมอน
จากวันที่ที่นอนเป็นแค่สิ่งพื้นฐาน วันนี้มันกลายเป็นหัวใจของคุณภาพชีวิตที่ดี
หลังจากนั้นเนี่ย อายุ เก้าสิบ เนี่ยนะ นวัตกรรมของ ตะวันตกก็เข้ามาแล้ว ที่นอนสปริงกับที่นอนฟองน้ำ เราสนใจ นะ เราสน สนใจมากๆ เพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยข้อเสียคือมันมีฤดูกาลของมัน แต่ว่าสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมสปริงกับฟองน้ำมีตลอดนะ อันนี้คือนี่คือจุดเด่นตอบโจทย์เรื่องของ นอนแล้วไม่ปวดหลัง ซึ่งทำให้เราเริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดของที่นอนโดยแบรนด์ Picasso
ยุคแห่งการเริ่มใส่ใจที่นอนจึงไม่ใช่แค่ที่พัก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสุขในทุกเช้าที่ตื่นขึ้น
อันนี้ก็เป็นความเก่งของ ของชาวยุโรปนะฮะ ซึ่งแกก็พัฒนาที่นอนเนี่ยนะ ให้เป็นที่นอนสปริงในในยุคแรก ด้วยเทคโนโลยีที่เราเฝ้าเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะทำให้เป็นที่มาว่า Picasso เลือกเทคโนโลยีทั้งสามเหล่านั้น มา สู่ในในที่นอนของ Pocket Coil รุ่นไฮบริดนะครับ คือรวม Memory Foam กับ Latex ด้วยกัน เรียกว่าไฮบริดนะครับ เอาสิ่งที่ดีของวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยผสมผสานกันอยู่ในตัวที่นอนตัวเดียวกัน ความต้องการของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เนื่องจากสรีระร่างกายของคนแตกต่างกัน ที่นอนจึงเป็นเครื่องมือสำหรับพักฟื้น สำหรับร่างกาย เป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม
จากยุคของการนอนหลับสู่ยุคของการพักผ่อนอย่างแท้จริง
ในปี สองห้าหกเก้า นี้เราภูมิใจเนี่ยเพื่อตอบแทน ลูกค้า ของ Picasso เราเลยผลิตที่นอน Smileblue ที่นอนแห่งอนาคตเป็น Pocket Coil นะสปริงแยกอิสระต่อกัน รับประกันได้เลยว่าคนนอนข้างเคียงเนี่ยจะไม่กระทบไม่ตื่น เพื่อความต้องการของคนรุ่นใหม่ ตอบโจทย์ Gen Z และ Alpha ที่ต้องการเวลาพักผ่อน Picasso ของเราได้พัฒนามากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
Picasso Smile Blue ผสานดีไซน์เรียบหรูเข้ากับเทคโนโลยีระดับโลกเพื่อการนอนที่เหนือกว่า ผ้าหุ้ม Belgian Silk Jacquard สัมผัสหรู ดูภูมิฐาน ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม และทนต่อการใช้งาน แค่สัมผัสก็รู้สึกถึงความต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่นอน Support Foam โอบกระชับสรีระได้อย่างแม่นยำ ช่วยกระจายน้ำหนักได้สมดุลทุกจุด High Quality Charcoal นวัตกรรมที่ผสม charcoal จากไม้ไผ่ธรรมชาติ ช่วยดูดซับความชื้นและกลิ่นอับทำให้คุณหลับลึกดีต่อสุขภาพและดีต่อโลกไปพร้อมกัน Quantum Pocket Coil สปริงแยกอิสระ เสริมขอบรอบด้าน พลิกตัวไม่รบกวนคนข้างๆ รองรับทุกท่วงท่านอนอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนนอนอยู่บนที่นอนโรงแรมหรู ความหนาเต็ม เก้า นิ้ว มอบสัมผัสแน่นแต่สบาย
เราสร้างที่นอน Smileblue ให้เป็นมากกว่าที่นอนธรรมดา เพราะเป็นที่นอนที่เข้าใจร่างกายและโลกของคุณ ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรีย ไร้กลิ่นอับ และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะเรารู้ว่าคนรุ่นใหม่ เขาเลือกสิ่งที่ดีต่อร่างกาย ดีต่อใจ และดีต่อโลก
Smile Blue ที่นอนแห่งอนาคตที่รวมความนุ่มแน่น ความสงบ และความยั่งยืนไว้ในหนึ่งเดียว Sleep your luxury, live your dream นอนเต็มพื้นที่ สบาย ทุกการพักผ่อน